โอเคครับ สวัสดีครับ อยู่ในรายการ warror pc นะครับวันนี้จะมาสอนวิธีการโหลด bandicam นะครับ เป็นโปรแกรมที่ผมชอบมากนะครับ เวลาถ่ายนะครับ นี่เป็นแบบนี้นะครับ โอเคครับ กดอินเทอร์เน็ตของคุณนะครับ ขึ้นมานะครับ แล้วผมจะมีลิงก์ไว้ใต้ล่างคือลิงก์นี้นะครับ เป็นอ่าวดำปิดปีนี่นะครับ เป็นเว็บ bandicam dot เว็บโอ้ยผู้ที่คำดาวน์โหลดนะครับ โอ้ยมันเอาลิงก์ไว้ใต้ล่างให้นะครับ โอเคพอเข้ามานะครับ ก็จะมีนี่มาให้นะครับ กด install ภาษาไทยนะครับกดเรื่องกดภาษาไทยนะเพราะผมอ่านไม่ออก ผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกันเขียนอ่านนะครับ กด save ตรงนี้นะครับแค่ตรงไหนก็ตรงนี้นะครับ ก็ไปกดที่วิดีโอ ไม่มี cursor คือไม่มีเมาส์ เห็นไหมครับ ไม่มีเมาส์ พอไม่กดก็มีเมาส์เห็นไหมครับรูปภาพก็ถ้าคุณอยากถ่ายรูปก็แล้วแต่คุณนะครับ ถ้ากดไม่มี cursor ก็ไม่มีเมาส์จับภาพทอซ้ำนะทุกๆหนึ่งวินาทีก็อย่าเลยนะครับแล้วแต่คุณนะครับเปิดเสียงชัตเตอร์อ่ะแล้วแต่คุณว่าจะเอาถ่ายรูปเปล่าแต่ผมไม่ถ่ายแน่ครับเกลียดถ่ายถ่ายไปทำไม โอเคครับ สวัสดีครับ